สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเช้าวันจันทร์นะฮะวันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อคืนนี้ก็ เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันออกพรรษานะครับ วันนี้นะฮะก็นะฮะ มาอัปเดตกับเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของเอ่อ Top สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ทีมของแอดมินนะครับทีมชุดใหญ่นะครับแอดมินมีสองทีมนะครับทีมชุดใหญ่ชื่อทีมสอกิติ เอฟ ซี ส่วนทีมชุดเล็กนะครับจะชื่อทีม สอกินิบอะคาเดมี่นะครับจะมีอยู่สองทีมนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบนัดครับ แอดมินยังรั้งอันดับหนึ่งจ่าฝูงอยู่นะครับมีห้าสิบแปดแต้มนะครับตามมาด้วยลิเวอร์พูล เอฟ ซี นะครับห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็ไฮไฮเกอร์นะครับไฮเกอร์ นะครับสี่สิบสองแต้มนะครับแล้วก็นพรัตน์ เอฟ ซี สามสิบเก้าแต้มนะครับ โอกาสที่จะ รักษาจ่าฝูงไว้ก็มีอีกหกนัดครับนะมีหกนัดวันนี้นะครับก็เตะประมาณสองทุ่มนะครับเจอกับทีมนี้ครับ แมนโฟ อีสเตอร์นะครับนะแมนโฟอีสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับแมนโฟอีสเตอร์ยูไนเต็ด จากบราซิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่พอใช้ได้ครับ ไม่ถือว่ายากไม่ถือว่าง่ายนะครับแต่ก็ไม่ประมาทครับเพื่อรักษา บัลลังก์จ่าฝูงไว้นะครับโอกาสที่จะคว้าแชมป์นะฮะ เป็น อีกสมัยนะครับก็ต้องดูกันนะครับประมาทไม่ได้เลยแล้วกล่องก็เหลือน้อยนะฮะกล่องเหลือน้อย ก็ต้องใช้กล่องเขียวให้ประหยัดที่สุดนะครับส่วนในรายการนะฮะไปดูรายการคัพนะฮะในการคัพก็เข้าชิงนะฮะเข้าชิงชนะเลิศกับ N ออมสิน เอฟ ซี นะครับ N ออมสิน เอฟ ซี นะครับเข้าชิงชนะเลิศนะครับรายการนี้ก็ นะฮะ เลเวลสี่สิบสองเท่ากันนะครับ แต่ว่า N ออมสิน เอฟ ซี เนี่ยเป็นทีมที่ ไม่ใหญ่มากนะครับ แปดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า เป็นนัดชิงที่ น่าติดตามเหมือนกันนะครับว่าสอกิติ เอฟ ซี จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือเปล่านัดชิงนี้ก็ต้องใส่เต็มทุกอย่างนะครับ แน่นอนครับใครว่างก็มาเชียร์แอดมินได้แต่ไม่ไม่ใช่ชิงแต่ไม่ได้ชิงวันนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่ยี่เอ่อ สามสิบเอ็ดคือพรุ่งนี้ครับชิงพรุ่งนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะครับ ส่วนวันนี้แอดมินก็ รอบ อ่าวันนี้มีมี รายการแชมเปี้ยนลีกนะครับ ตอนเช้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับเจอบาเยิร์นมิวนิกครับเจอทีมนี้ครับบาเยิร์นมิวนิก หนึ่งร้อยสองครับ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ โอ้วันนี้สูสีเลยครับนี่วัดกันที่แท็กติกแล้วครับ คือไม่ได้ห่างกันเยอะครับ หนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยสองถือว่าไม่ห่างกันเยอะครับ อาจจะแตกต่างกันที่รายละเอียดนะครับต้องไปดูว่า ทีมเขาจัดทีมยังไงแล้วก็ต้องพยายามที่จะนะครับ ปรับทีมของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูทีมนี้หนึ่งว่ามีใครติดโทษแบนมีใครบาดเจ็บไหมนี่ไงครับปัญหามาแล้วมีคนติดโทษแบนหนึ่งคนครับ สลีมีนครับ ไป นี่ครับไปสะสมใบเหลืองนะครับแล้วก็ติดโทษแบนไป นะครับ เอาเป็นว่า นะครับเราต้องมีการปรับทัพนะครับงานนี้นะครับแต่บอลก็มีสองนัดครับก็ถือว่า นะ บอลมีสองนัดอยู่ก็มีโอกาสแก้ตัวนะครับจะปรับนิดนึงนะครับเอา แม็กโทลงมานะครับคุมกลางแทนนะครับแล้วก็ดันคาดาวขึ้นไปเล่นแทนสลีมีนนะครับ อันนี้มีคนขอซื้อนักเตะเรามาด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ในช่วงท้ายของฤดูกาลครับก็จะมีการขอซื้อกันอย่างนี้แหละครับเป็นการต่อรองนะครับ ไปที่ตลาดซื้อขายจะมี ออปชั่นนะครับเมนูต่อรองนะครับซึ่งตัวนี้จะได้นักเตะหกดาวนะครับฤดูกาลหน้าก็จะเหลือห้าดาวนะครับแต่ก็ยังเป็นราคาที่ถูกนะครับถ้าไปประมูลนักเตะห้าดาวนี่ก็ นะครับเขาประมูลกันที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็ต้องไปดูกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบต่อรองกับเพื่อนๆนะครับต้องการ นักเตะช่วงนี้เขาตลาด ต่อรองเปิดแล้วก็ลองไปดูนะครับนี่ครับมีเลือกจากคุณภาพก็ได้หรือเลือกจาก ตัวนี้ก็ได้นะครับการต่อรองนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายนะครับถ้าเราให้ราคาที่เหมาะสมเขาก็จะ ขายให้เรานะครับเนี่ยช่วงนี้ตลาด การประมูลก็ไม่แรงมากครับจะอยู่ช่วงปลายของตลาดแล้วนะครับก็จะเนี่ยครับ นี่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่กันที่หนึ่งนี่เองนะครับบิดกันที่หนึ่งนี่เองนะครับแต่ว่าก็อายุเยอะก็ต้องดูด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับประกอบกัน นะครับ ครับนั่นก็เป็นสถานการณ์ทีมของแอดมินนะครับก็มีลุ้นทั้งสามถ้วยนะครับฤดูกาลนี้มีทั้งลีกแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ถ้วยคัพนะครับ ทีมของเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างครับเล่าสู่กันฟังมาได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับสถานการณ์ของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับหรือเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่น Top Eleven นะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแอดมินลืมไปนะครับคลิปที่แล้วแอดมินลืมส่งลิงก์ไลน์ลิงก์ไลน์กลุ่มแล้วก็ไลน์ส่วนตัวให้เพื่อนๆไปเดี๋ยวแอดมินจะไล่ส่งให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ขอไลน์ขอ ไลน์ส่วนตัวมานะครับ แล้วก็ไลน์กลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินส่งให้นะกันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยเพื่อนด้วยนะครับ สมพันธ์นะแข่งจบไปแล้วนะครับแอดมินได้อันดับหนึ่งนะครับ สมพันธ์ของแอดมินก็จบด้วยอันดับหนึ่งรับไปสิบโทเค็นนะครับ ก็นะอยู่อันดับที่หกนะครับ ranking อยู่อันดับที่หก มีโอกาสเลื่อนขึ้นไปเล่นใน ดิวิชั่นที่สูงขึ้นก็คือแพลทินัมในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนสมพันธ์อีกสมาพันธ์หนึ่งนะฮะสมาพันธ์เดี๋ยวไปดูอีกสมาพันธ์หนึ่ง สมาพันธ์เอ่อ Top สิบเอ็ด Top สิบเอ็ด Fan Thailand A อันนี้เป็นของชุดใหญ่นะครับ จะมีสมาพันธ์อีกสมาพันธ์ชื่อ Top สิบเอ็ด Fan Thailand B นะครับ เดี๋ยวไปค้นดูนะครับ Top นะพิมพ์ไปเลยนะครับ เอ่อ E Eleven Fan Thailand เอ่อ B นะครับ แต่ว่า B แต่ว่าพิมพ์ให้มันติดกันนิดนึงครับ นี่ครับเอาเอาช่องว่างออกแบบนี้ครับ นี่ อ่าโอเค อ่า ขึ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ คัดลอกกัน เดี๋ยวมาค้นตรงนี้ อ่ะทำไมไม่ขึ้นอ่ะพี่ เอา B B เป็นตัวใหญ่เปล่า เป็นเพราะ B ตัวใหญ่หรือเปล่า ไม่เจอ หรือว่าแฟน หรือว่าแอดมิน แอดมินใส่ชื่อผิด เดี๋ยวนะครับ กดวาง เออ ค้นหา อ้าวไม่เจอ อะไร อ๋อ ไม่มี S ครับ แอดมินก็ไปใส่ S ขออภัยฮะ เสียเวลาเลย มันไปใส่ S ครับ ไม่ต้องใส่ S ครับ นี่เจอละ Top สิบเอ็ด Fan Thailand B ครับ ไม่ไม่มี S นะครับ Top สิบเอ็ด Fan Thailand B ก็มีทีมนี่ครับซอยกิดิบ Academy นี่ครับ ทีมนี้อยู่เลเวล ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประวัติสโมสรทีมนะฮะ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีม ว่า ยี่สิบเอ็ดนะครับเลเวลยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูทีมก่อน ว่าตอนนี้อยู่ ยังไงนะครับ ยี่สิบเอ็ดครับเลื่อนลงไปยี่สิบเอ็ดเลย ทีมชุดเล็กนะฮะอันนี้เป็นทีมชุดเล็กของแอดมิน เสียเวลาหน่อยครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ นี่ครับ นี่ทีม อ่ะโอเคนะครับ ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะครับกิจกรรมที่ยังมีให้เพื่อนๆเล่นอยู่ตอนนี้นะครับก็มีบูทแลบนะครับบูทแลบศึกจุดโทษว่าที่ซูเปอร์สตาร์นะครับเกมวัดดวงแล้วก็ ลูก Hot Shot Blessing Shot นะครับเส้นทางฝันสยองนะครับข้อเสนอยืมตัวนะครับแล้วก็เร่งทำประตูยังมีกิจกรรมให้เพื่อนๆเล่นอยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเล่นรับโทเค็นรับกล่องรับไอเทมต่างๆได้นะครับ ใครว่างก็เข้ามาเชียร์แอดมินนะครับช่วงเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ ก็นะ จะเจอในรอบ แชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ สามารถที่จะ มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจแอดมินได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนกันนิดนึงนะครับคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์กันเข้ามาช่องทางของ YouTube สอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูว่ามี เพื่อนๆสอบถามอะไรกันเข้ามาบ้างคุณโยสไตล์บอกว่าทักครับแอดนะทักทายครับ สวัสดีครับคุณโย ถ้าจะสู้กับทีมที่คุณภาพเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าเช่นคุณภาพคู่ต่อสู้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคุณภาพนักเตะเขาดีกว่าแต่ทีมเราหนึ่งร้อยสามควรจะใช้แผนไหนดีครับแอดแอดมินแนะนำเลยครับ เล่นรับดีกว่าครับเล่นแผนตั้งรับดีกว่านะครับอาจจะต้องมีหลังเยอะหน่อยนะครับอาจจะ กลางเสริมกลางแล้วก็หลังนะครับ ต้องไปดูแผนเขาก่อนว่า เขาใช้กองหลังกี่ตัวถ้าเขาใช้กองหลังสี่ตัวเราก็เล่นกองหลังสี่ตัวได้นะครับแต่เป็นเน้นกลางนะครับเน้นกลางให้ ตรงกลางแน่นๆไว้นะครับอาจจะเล่นกลางสี่ตัวนะครับแล้วก็ ยืนหน้าเป้าไว้สัก ยืนหน้าสองสองตัวอย่างนี้ก็ได้ครับสี่ สี่ สองน่าจะโอเคหรือห้า สาม ห้า สาม สองก็โอเคนะครับหรือห้า สี่ หนึ่งนะครับห้า สี่ หนึ่งก็คือเล่นหลังห้าตัวไปเลยนะครับเล่นกลาง นะสี่ตัวแล้วก็เล่นหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับรวมเป็นสิบตัวสิบเอ็ดกับผู้รักษาประตูพอดีนะครับส่วนแท็กติกก็ไปเน้นตั้งรับรอสวนกลับครับสกัดบอลให้หนักไว้ครับเล่นเล่นให้หนักไว้นะครับ แล้วก็เล่นบอลสั้นนะครับจะดีนะครับ นะลองไปปรับใช้ดูนะครับ คุณวรากรพิกุลทองบอกว่าแนะนำ Coin Master ใช้เวลาหนึ่งวันนิดๆได้สี่ ร้อยนิดๆอ่านี่ไงครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่ามันเล่นแล้วไม่ได้นะครับมีคนยืนยันมาแล้ว Coin Master เล่นได้นะครับหนึ่งวันนิดๆได้สี่ร้อยนะฮะเนี่ย Coin Master นะครับ เดี๋ยวแอดมินขอ คำปรึกษาเพิ่มเติมหน่อยนะคุณวรากรเดี๋ยวแอดมินจะทักไปนะฮะอืมสวัสดีครับแอดคุณพระดอนนะครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับแอด แอดครับขอที่ โชว์หน้าปกคลิปแอด แอดครับขอเกมที่โชว์หน้าปกคลิปแอดมันให้อัพตรงไหน อ่ามันให้อัพตรงไหนของเมืองครับอ๋ออัพตรงฐานบัญชาการครับอัพอัพตรงฐานบัญชาการครับ เออฐานบัญชาการมันจะเป็นจุดศูนย์กลางครับฐานฐานทัพอะนะฮะ ผมไม่มีวิดีโอดูอ่ะโอเค อ่าใช้ iPhone นะฮะหรือว่าอืม ใช้ของ iOS หรือว่าใช้ของ Android ครับคุณอ่าเจสันนะครับเจสัน นะฮะถ้าใช้ของ iPhone ค่อนข้างจะไม่มีวิดีโอ ให้ดูนะวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยมันน้อยนะฮะ นะครับอาจจะมีผลเรื่องลิขสิทธิ์แหละแอดมินไม่แน่ใจแต่ถ้าใช้ Android ไหลลื่นดีหรือเปล่านะครับลองทักเข้ามาอีกทีนะครับ ตอบเข้ามาหน่อยว่าใช้ iPhone หรือใช้ Android นะครับ iOS หรือ Android นะครับ คุณเมย์นะครับเมเดเกมที่แอดแนะนำมันต้องเติมเงินใช่ไหมครับมันถึงจะได้ครับเติมครับเติมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ได้โทเค็นมาสี่ร้อยเจ็ดสิบมันตกโทเค็นละไม่ถึงบาทคุ้มครับคุ้มกว่าที่เราไปซื้อในเกมโทเค็นละโทเค็นละสามบาทนะครับในเกมอ่าคุ้มกว่านะครับอันนี้ก็เติมแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็มีโอกาสเล่นไปถึงเลเวลยี่สิบจะได้อีกสามร้อยกว่าโทเค็นก็โอ้คุ้มเลยฮะหนึ่งบาทได้สองโทเค็นไปเลยนะครับถ้าตีรวมๆแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นไปถึงนู่นเลยเลเวลสามสิบนะครับอัพไปถึงเลเวลสามสิบคือตั้งใจเล่นอย่างมากเลยนะครับไปถึงเลเวลสามสิบจะได้ถึง ห้าพัน เลยนะครับคุ้มมากๆนะครับเกมนี้ แอดมินกำลังเราไล่ไล่อัพอัพอยู่นะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเลเวลสามสิบนะครับผมใช้ระบบไม่มีกองหน้าใช้ เอ็ม ซี ดีไหมครับ เอ่อถามว่าดีไหมมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะว่าเราเจอกับทีมแบบไหนนะครับถ้าเราใช้ เอ็ม ซี มันเหมือนเล่นหน้าต่ำไม่มีหน้าเป้าใช่ไหม เอ็ม ซี นะครับไปเน้นรับอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้นะครับ ถามว่าดีไหมเนี่ยแอดมินตอบไม่ได้ว่าดีไหมต้องต้องลองไปปรับใช้ดูนะครับลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าแผนแต่ละแผนมันมีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันนะครับลองใช้ดูนะครับ แอดมินเคยใช้อยู่นะไม่มีกองหน้านะครับมีแต่ เอ็ม ซี นะครับแต่ก็สามารถเก็บชัยชนะได้อยู่ต้องขึ้นอยู่กับว่าทีมที่เราเจอด้วยนะครับ รับโทเค็นจากเกมนี้ต้องทำ เรียงตามภารกิจไหมครับหรือว่าสามารถทำข้ามได้เลย น่าจะเป็นเรียงตามภารกิจครับเรียงตามภารกิจนะฮะบางเกมข้ามได้เหมือนเกมก่อนหน้านู้นนะครับแอดมินเคยไม่เติมแต่มันข้ามได้ครับข้ามได้แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับเขาเขาบอกว่าต้องเติมก็ อาจลองดูครับลองดูนะครับ บางเกมเนี่ยต้องให้เติมถึงจะข้ามไปภารกิจต่อไปได้ บางเกมไม่ต้องเติมนะครับ ลองเล่นดูนะครับ แต่เกมที่แอดมินแนะนำอ่ะ มันมีเกมหนึ่งก่อนหน้านี้แอดมินแนะนำเกมอะไรอ่ะที่เป็นเกมสร้างเมืองเหมือนกันจำไม่ได้ครับ อ่าอันนั้นเนี่ยคือไม่ต้องเติมคือเล่นได้เลยนะครับ ผมดึง เอ่อดึงผมเข้า กลุ่มหน่อยครับแอดผมทีมแมนอะไรนะ ดึงผมเข้าหน่อยครับแอดเอ่อผมทีมแมนยู full team ตำนานและปัจจุบัน โอ้ ไลน์ ไอ ดี อ๋อครับโอเค อันนี้อยากเข้ากลุ่ม ไลน์เนาะอ่ะโอเค ตอนนี้เหลือสองแชมป์ครับ แต่ อ่าโทเค็นคูณ แต่ตอนนี้โทเค็นคูณสองเลยติดเลี้ยงหมด <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> อ้าวโอเคนะครับ ก็คือเราต้องแบ่งเวลานะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นรับโทเค็นคูณสองเราต้องแบ่งเวลาเนาะ อ่าคุณอะไรเนี่ยเรืองหรือเปล่า คุณเรืองนะครับ ก็ต้องแบ่งเวลาเหมือนแอดมินตัวนี้แอดมินต้องแบ่งเวลาให้กับเกมเกมตัวนี้เยอะมาก เพราะว่าแอดมินต้องอยากอยากจะได้โทเค็นตัวที่เป็น ห้าพัน โทเค็นนะครับ ก็ลองดูครับ เหลืออีกไม่กี่น่าจะสัปดาห์นะครับ user ดับเบิลยู ไอ วัน ชวนเข้ากลุ่ม ไลน์ ทีครับ อ่าเดี๋ยวกลุ่ม ไลน์ เดี๋ยวแอดมินจะไล่ส่งให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องอ่าอ่าไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไล่ส่ง ไลน์ ลิงก์ ไลน์ ให้แล้วกันนะครับ กิจกรรมฮาโลวีนไปไกลได้สุดแค่ด่านหกครับ โอ้ยแอดมินไปไม่ถึงครับเนี่ยไปถึงด่านหกได้ถือว่าสุดยอดครับ คุณสนุกนะฮะ คุณสนุกี้นะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่นะฮะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แอดมินก็นะฮะอาศัย คอมเมนต์ของเพื่อนๆบางทีได้ทำการบ้านนะครับ ได้ทำ ในเรื่องของ ตอบคำถามเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ สำหรับเวลาเราเจอทีมที่แบบโหดๆนะครับโหดๆแอดมินเคยเจอทีมโหดๆแล้วก็เอาชนะได้คือ เล่นในบ้านนะครับ ตอนนั้นนั้นจำได้ว่าเล่นในบ้านแล้วก็ แท็กติกที่แอดมินใช้ก็เป็นแท็กติกที่ ตัวนี้เลยครับแท็กติกที่แอดมินใช้คือแผนแผนที่แอดมินใช้ก็แผนนี้แหละนะ คือเล่นกระจายกระจายทั้งสนามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่มันแตกต่างกันคือตรงแท็กติกครับ แอดมินจะเน้นตั้งรับนะครับ แล้วก็ รอสวนกลับแค่นั้นเองนะครับ ส่วน การเข้าบอลเนี่ยแอดมินเลือกเข้าบอลแบบหนักเลยนะครับ แล้วก็ประกบตัวต่อตัว แล้วก็เน้นการเล่นสูงนี่ก็คือการ pressing นะครับ pressing สูง กดดันสูงนะครับ แล้วก็เล่นกับดักล้ำหน้าเปิดไว้ประมาณนี้นะครับ สไตล์การผ่านบอลสั้นปีกสองข้าง เล่นปีกสองข้างนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วก็ต้องไปใส่ตัวกล่องพวกนี้เต็มนะครับ เวลาเราเจอแล้วเจอทีมที่ เจอทีมที่แข็งแกร่ง เราต้องไปใส่ตัวที่เป็นเนี่ยครับ กล่องพักผ่อนแล้วก็กล่อง boost เนี่ยให้เต็มนะครับ แล้วก็การฝึกซ้อมอย่าให้ต่ำกว่า แปด หรือให้เต็ม สิบ ไปเลยยิ่งดี นะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญนะครับ ตอน preview การแข่งขันเนี่ยครับสำคัญมากๆ ถ้าเพื่อนๆเน้นสกอร์นะครับ เน้นผลการแข่งขัน นะครับ ก็ลองดูครับ ได้ผลยังไงมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ เจอทีมใหญ่แล้วชนะได้มันสะใจดีนะ แต่ถ้าแพ้ทีมเล็กก็อาจจะเงาๆหน่อยนะครับ ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายนี้นะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ